แฟนใหม่โคตรดีพี่น้องครับผมโบซุปเปอร์วาเลนไทน์พี่น้องครับผมถ้าเกิดพูดถึงสาวโบนะฮะหลายผู้หลายคนรู้จักดีในความสวยเซ็กซี่ล่าสุดอุ๊ยบ่เป็นว่าล่าสุดดอกพี่น้องครับผมจริงๆแล้วนางก็เปิดตัวกันมาสักพักนึงแล้วล่ะพี่น้อง <laughs> โบซุปเปอร์วาเลนไทน์เปิดตัวแฟนนั่นก็คือผู้ใดอะไรยังไงแต่ว่าที่สำคัญพี่น้องครับผมเพลงที่หนุ่มจิระเปิดไปเมื่อกี้แฟนใหม่โคตรดีได้ข่าวว่าเพลงนี้ก็แต่งมาจากผู้ชายคนนี้ด้วยเอาหนุ่มจิระได้เจอโบแล้วต้องขอคุยเด้ต้องสัมภาษณ์เด้โบว่าจังไดล่ะเนาะเรื่องแฟนใหม่โคตรดีมันเป็นแนวใดฟังจากปากโบเองเลยพี่น้องครับ
ปกติถ้าเกิดเราสัมภาษณ์ซูเปอร์วาเลนไทน์มันต้องเป็นเจนโบนุ่นใช่ไหมแต่ว่าวันนี้เราขออนุญาตเปลี่ยนแปลงนะฮะ <laughs> สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
โบซุปเปอร์วาเลนไทน์และใครฮะคุณฮะ
เบิร์ดแฟนโบค่ะ
จะจับความชัดเจนของนางไม่ใช่อะไรนะฮะทุกคนฮะวันนี้อยากคุยหน่อยว่าเห็นคู่นี้เขาแบบสวีทหวานกันมากเลยในโลกออนไลน์อะไรยังไงพี่โบเนี่ยเล่าให้ฟังหน่อยสิสำหรับพี่เบิร์ด
พี่เบิร์ดเหรอ เขาก็น่ารักอ่ะจริงๆอ่ะอยากจะบอกว่าเรื่องสวีทหวานเนี่ยเราชัดเจนอยู่แล้ว
เออ เออ
เรารักใครเราก็อยากเปิดตัวเนอะอยากให้เขาแบบว่ามีตัวตนในพื้นที่ของเรา
เออ เออ นี่แหละครับว่ามีตัวตนในพื้นที่ของเรานี่แหละแล้วกระแสแหละพี่โบด้วยความพี่โบเป็นแบบสาวสวยเซ็กซี่เวลาเล่นหน้าเวทีมันมีความแบบหยอกล้อกับหนุ่มๆพอเปิดตัวแฟนมาเนี่ยมันมีผลไหมพี่
ไม่มีผล มีผัวไม่มีผล <laughs> มีผัวไม่มีผลค่ะ
เลิศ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 
ถ้าทำงานนะคะ
เออ
แล้วอย่างเขาเองเขาก็เป็นนักดนตรีใช่ไหมเขาเล่นกีตาร์เขาก็จะมีแบบสาวๆอะไรอย่างงี้แล้ว
อ่า เออ เออ
เข้าใจแหละ
แล้วยังไงพี่เบิร์ดพี่เบิร์ดยังไง
เมียมีเมียไม่มีผลเหมือนกันครับ
เออ ชอบความมั่นของคู่นี้อ่ะชอบมากเลยอ่ะเป็นยังไงพี่
<laughs> ครับผม
happy ไหมกับความรักครั้งนี้
happy มากครับ happy มากก็โบเป็นคนน่ารักมากครับ
อืม
แล้วก็
เออ
อยู่กันยาวๆแล้วกัน
เออก็กี่ปีแล้วนะกี่ปีแล้วนะ
จะ3 ปีแล้วค่ะ
ใช่ใช่จะเข้า3 ปีแล้วใช่ใช่
3 ปีแล้วใช่ไหมฮะ ซึ่ง3 ปีย้อนกลับไปกับผลงานเพลงอะไรนะ
แฟนใหม่โคตรดี
แฟนใหม่โคตรดีได้ข่าวว่าเพลงนี้ก็มาจากผู้ชายคนนี้ด้วยหรือเปล่าเธอ
ใช่ ใช่มาจากผู้ชายคนนี้แล้วก็
อืม
เรารู้จักกันปีแรกเราก็ถ่าย MV เพลงนี้เลย
ใช่ใช่
อืม อ่ะแล้วย้อนกลับไปได้ไหมตอนนั้นยังไงประทับใจเขายังไงบ้าง
เขามาเตาะใน story ค่ะ
เออเออ
แล้วเราก็เป็นแบบว่าคนแก่ที่ชอบกินเด็กนะอันนี้จะบอกกับเขาอ่อนกว่า
เออ เออ
อะไรอ่อนๆเราชอบ
อ่าอย่างเงี้ย
กรุบกรุบ
เพราะว่าแต่ก่อนเห็นพี่เบิร์ดอยู่กับพี่ พี่อะไรนะพี่บอลใช่ไหมตอนนี้ก็มาช่วยอยู่ด้วยกันอยู่วงเดียวกันไหม
พี่บอล ไม่ค่ะเขาทำทีมของเขาเอง เล่นร้านตามร้านในกรุงเทพอะไรเงี้ย
อ๋อ อ่า
ฝากด้วยนะครับคณะสมชายนะครับ
นี่ เดี๋ยวเพิ่งก่อนฝากผลงานอ่ะก็คือว่ามันเจอกันจากเพลงนั้นแล้วก็หลังๆมาเห็นเอ๊ะทำไม
เออ
ลุคของพี่โบเนี่ยมีความสวยเซ็กซี่แต่มันออกเพลงมาความรักแบบหวานๆเลยอะไรเงี้ยอย่างล่าสุดก็รักเต็มร้อยอะไรเงี้ย
มันด้วยความที่เลือกถ้าเกี่ยวกับเรื่องเพลงมันเป็นสไตล์ของพี่โบ
อืม
ทุกเพลงอ่ะพี่โบจะเลือกเอง
อืม
หาเนื้อเองหาพล็อตเองหานักดนตรีเองคนแต่งเพลงคนทำดนตรีอ่ะ
อืม อืม
ซึ่งให้มันตรงกับสไตล์เราที่สุดเพราะว่าคิดว่าการที่ทำเพลงที่ตรงกับสไตล์เราที่เราชอบ
อืม
หรือว่าเนื้อร้องทำนองที่เราชอบมันจะร้องออกมาได้ดีถึงมันจะไม่ดังอ่ะแต่ว่าเราสามารถที่จะถ่ายทอดออกมาได้ดี
อืม อืมก็คือเป็นเพลงที่เราแบบเลือกเป็นทางนี้
ใช่
นั่นละพี่น้อง ครับผมสำหรับสาวโบซุปเปอร์วาเลนไทน์แล้วก็เบิร์ดแฟนโบบอกว่ามีผัวบ่มีผลจ้าว่าสันตัวโบว่าพี่น้องครับผมเอาเมื่อกี้ว่าถึงผลงานเพลงรักเต็มร้อยพี่น้องครับผมหนุ่มเจียรากำลังไปเมืองนะฮะตอนนี้ในโลกออนไลน์ล่าสุดอู้ยอดวิวกับพุ่งด้วยล่ะพี่น้องครับผมใครที่ยังไม่ได้เข้าไปดูนะจ๊ะฝากเข้าไปดูเลยนะฮะใน Topline Music Official พี่น้องครับยอดวิวตอนนี้300,000 กว่าแล้วพี่น้องครับผมนี่เอาให้เมืองเป็นน้ำจิ้มแน่จักน้อยกันแล้วกันนะครับผมสำหรับผลงานเพลงรักเต็มร้อยนะฮะแล้วก็ท็อปไลน์ทีวีของห้องกับเปิดอยู่เรื่อยๆเปิดอยู่ตลอดหลายผู้หลายคนก็ขอมาพี่น้องครับผม MV สวยโบกับเซ็กซี่น่ารักแต่ว่ามีผัวบ่มีผลจ้า <laughs> เอาเข้าไปเชียร์เข้าไปชมกันได้ด้วยพี่น้องเด้อสำหรับผลงานเพลงรักเต็มร้อยนะครับหลังจากนั้นพี่น้องครับหนุ่มจิราก็มีโอกาสได้ถามโบตอนแหละว่าเอ้ยโบเจ้าคือออกแต่แนวเพลงแบบว่าแบบน่ารักสดใสแท้ช่วงนี้กระแสหมอลงหมอล่ำมาบ่อยากเปลี่ยนแนวบ่เป็นสาวแบบว่าไปลองหมอล่ำบ่เพราะว่าหน้าเวทีหน้าคอนเสิร์ตนี่เห็นแล้วลองหมอล่ำดูเห็นแล้วลองเพลงแนวแบบว่าอันลูกทุ่งหมอล่ำดีดีว่าสันตัวก็ได้คุยกับเราแบบยาวๆไปนั่นแหละพี่น้องครับผม
แล้วอย่างช่วงนี้ฮะเห็นบอกว่ามีกระทรงกระแสแบบพวกแบบหมอลงหมอลำมีไปฝั่งนั้นบ้างไหมอย่างเราเป็นแบบคนภาคกลางเลยอะไรอย่างเงี้ย
หมายถึง
อยากทำเพลงแนวนั้นมีบ้างไหมหรือว่ามันอาจจะไม่เข้ากับเราเท่าไหร่
อยากทำแต่ว่ามันก็ไม่ใช่ตัวเราแหละ
เออแต่ว่าฉันเห็นเธอร้องหมอลำเยอะมากเลยนะคุณ <laughs> เออ
แต่อย่าง ร้องได้ร้องได้ แต่ว่าร้องได้แบบหน้าเวทีอะไรอย่างเงี้ยร้องได้แต่ถ้าเกิดว่าเราทำมาก็คิดว่า
เออ อ่า
ถ้าทำเป็นเพลงของเราเองอ่ะมันไม่ใช่ทาง
อ่า
ใช่ค่ะแต่ถ้าเป็นหมอลำที่เป็นกระแสที่เขาเล่นๆกันเราก็ต้องเล่น
ก็ต้องเล่นอยู่ใช่ไหมอย่างตอนนี้ในความเป็นซูเปอร์วาเลนไทน์ของเรานะครับพี่โบยังไงพี่โบก็ยังรับงานเป็นซูเปอร์วาเลนไทน์หรือว่ารับงานแบบ
ก็
แยกบ้าง
มีงานเดี่ยวด้วยแล้วก็มีงานที่เป็นซูเปอร์วาเลนไทน์ด้วยแล้วแต่เจ้าภาพ
อืม อ่า
ใครมาก่อนได้ก่อน
เออ
ถ้าเกิดว่ามาในคิวของที่ตรงกับงานเดี่ยวแล้วก็ไม่ได้ไป
อืมแอบกระซิบได้ไหมตอนนี้เธอต่อกับท็อปไลน์ไหม
ต่อแล้วค่ะ
กี่ปี
ต่ออีก7
โอเคก็อยู่กันจนแก่เหมือนเดิมนะ
ใช่ค่ะอันนี้น่าจะเป็น gen สุดท้ายแล้วที่เห็นวันนี้นะคะ
เออ
gen สุดท้ายของท็อปไลน์แล้วไม่มีแล้วค่ะ
เออเอออ่ะอย่างพี่เบิร์ดล่ะฮะได้มีโอกาสได้ออกงานร่วมงานด้วยกันบ้างไหม
ก็ถ้างานคู่ก็ยังไม่ได้ออกนะเพราะมันเหมือนมันเล่นคนละสไตล์กันอ่ะ
ใช่
อืม
ใช่ใช่เราก็เป็นดนตรีแบบ วัยรุ่นทั่วไปอะไรอย่างเงี้ยใช่ใช่ของโบเขาก็จะเป็นแต่ก็มีไปด้วยกันบ้างไปขับรถให้เขา
อืม
ใช่
อ่า
เพราะว่าวงเบิร์ดเขาจะเป็นวงเล่นเล้าเล่นผับอย่างนี้ไงแต่เรามันเป็นงานวัดงานแฟร์งาน
ใช่ใช่
เออ
คอนเสิร์ต
นักร้องกับนักดนตรีมันเป็นแฟนกันแล้วมันรอดไหมคุณฮะคุณ
รอดค่ะ ยังไงก็รอด
จริงๆผมว่าอาชีพอะไรก็เป็นแฟนกันได้หมดอ่ะ
รอด
เออ
จริงๆไม่ความรักไม่เกี่ยวนะว่า
อยู่ที่เข้าใจ
เออ
อาชีพอะไรใช่
เอออันนี้หวานออกสื่อหรือเปล่าหรือว่ายังไงครับคุณ
<laughs> ใช่ครับหวานกันตลอดอยู่แล้ว
เออไม่เอาจริงทุกคนหวานตลอดมากเพราะว่าฉันแอบดูคู่นี้ตลอดเวลาว่าแบบโอ้อิจฉาจังเลยอะไรอย่างงี้นะฮะอ่ะพี่โบสุดท้ายนี้อัปเดตผลงานให้หน่อยว่าจะมีผลงานอะไรกับท็อปไลน์ของเราบ้าง7
ค่ะ
ปีต่อจากนี้
ก็ตอนนี้ที่กำลังทำอยู่ก็เป็นซิงเกิลเดี่ยว
อืม
นะคะที่กำลังให้ น้องๆหาเนื้อเพลงให้อยู่แล้วเตรียมทำดนตรีแล้วก็จะมีซิงเกิลที่เป็นซิงเกิลคู่กับพี่เจน
อืม อืม อ่า
และอาจจะมีเป็นอีกโปรเจกต์หนึ่งที่เป็นโบเจนนุ่นอีก
อืม
ยังไงก็รอติดตามใช่ค่ะ
อ่า
นี่คือ สาวโบซุปเปอร์วาเลนไทน์เนาะที่มีโอกาสได้อัปเดตกันได้คุยกันพี่น้องครับผมแต่ว่าถ้าเกิดมีประเด็นใหม่ๆในครั้งต่อไปเดี๋ยวกันสิเอามาเว่าสู่ฟังอีกเทื่อนึงกันแล้วกันนะครับ